สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะตามต่อเลขสูตร ใครชอบเลขปู่ก็ลงไปแล้วนะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ผ่านมาก็เข้าเด่นเนาะ อ่าเด่นเด่นอะไรนะ เดี๋ยวเด้อ ลืม อ่ะไปดูย้อนหลังเอาก็แล้วกันเนาะ ข่อยก็ลืมเพราะข่อย เล่มเก่าก็ไม่รู้อยู่ไหน เออนี่ไง เข้าเด่นศูนย์และหนึ่งนะคะ โอ้ยน่าเสียดายเนาะศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองแล้ว สามหกสองสามสามสี่คือแอดเลย แอดก็ลดนะคะแอดก็ให้เอียงกว่าหนึ่งสอง สองสองบ่เบิ่นนะ งวดนี้ก็มักเบิ่นอีกอยู่เด้ นะคะ เอามาดูสูตรคุณยายนะคะวันนี้นะงวดวันที่ยี่สิบแปดนะคะผลออกที่ผ่านมานะคะหกสองหนึ่งสามห้าศูนย์นะคะ คุณยายกับเขาเด่น อ่ะวันนี้คุณยายให้เด่น ขึ้นสูตรให้ดูอยู่นะคะเผื่อใครเอาไปวิเคราะห์เนาะ บ่ไรดอกมันจะยาวเกินไปนะคะแอดก็เพิ่งว่างเวลาไม่ค่อยมี เหงื่อแตกวะเนี่ย ร้อนมากนะคะอันเปลี่ยนมุมนิดนึงเพราะว่าข้างนอก เอ่อครึ้มนะคะแล้วก็เอ่อ อากาศครึ้มแล้วก็ร้อนแล้วก็มียุงนะคะแอดเห็นยุงบ่ได้ แอด บ่ได้นะคะเห็นยุงแล้วแอด จะร้องไห้ <laughs> นะคะอ่ะคุณยายให้เด่นสามและห้านะคะสามและห้าเก้าชุดเด่นของคุณยายคือเก่านะคะบางท่านก็ว่าเยอะเกินไปนะเก้าชุดเด่นบ่หลายดอกเด้ออีเมียเอ้ย ไอ้บางเจ้าบางมองเศร้าตู่เพิ่นก็ให้นะคะ อ่ะก็เฮาก็ อย่าซื้ออย่าตุ่งเฮาก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะสูตรมีเป็นร้อยๆล้านๆเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเฮาคือเก่านะท่านผู้ชมเอ้ย เอาไปวิเคราะห์ใส่กัน สูตรคุณยายนะคะคุณยายให้หกหนึ่งสองสี่สามห้า หกสามหกเก้าแปดสามเจ็ดสองเก้าสี่ห้าหนึ่งนะคะ ขึ้นหน้าจอให้อยู่นะคะท่านผู้ชมคะอากาเอาไปวิตวิต วิเคราะห์ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะขอให้มีโชคเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงเป็นกำลังใจนะคะ